ครับผมสวัสดีครับวันนี้มีรถเข้าใหม่1คันครับ คันนี้เป็น vigo กระบะแคปตัวสมาร์ทครับคันนี้เครื่อง 3,000 Prerunner รถไม่วิ่ง 70,000 โลนี่ครับคันนี้ไม่วิ่ง 70,000 โลกระบะแคปเปิดได้แล้วครับเป็น smart cab ตัวสูง Prerunner เครื่อง 3,000 ปี 09 หรือว่าปี 52 นะครับ สภาพรถสีสันสวยครับรถดีสีเดิมรถไม่เคยเคลียร์สีเลยบอกเลยว่าสภาพสวยใหม่มากนะครับไมล์ 70,000 นะครับ เดี๋ยวพาดูด้านในกันดูรอบนอกกันก่อนครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นตัว E Prerunner นะครับรถสีสันสวยนะฮะที่เดินดูเนี่ยยังไม่มีตำหนิเลยนะครับ แบบว่าลักยิ้มใหญ่ๆหรือว่าโดนชนรถคันนี้สีเดิมไม่เคยชนนะครับสีสวยมาก ใครซื้อคันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน ราคา บอกเลยว่าไม่แรงเกินตลาดเจอตำหนิที่แรกครับ ตำหนิมีตรงนี้ครับกันชนหน้าแต่นี่คือสีเดิมไม่ได้เคลียร์สีเลยนะครับไฟหน้าใสๆแบบนี้กระจังหน้าตัวสมาร์ทมีไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กันชนหน้ามีตำหนิตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกนะครับจะมีตำหนิตรงขอบหน่อยลูกค้าน่าจะไปเบียดครับ เรื่องฝากระโปรงฝากระโปรงสวยครับตัวนี้หินดีด แม่ไม่มีเลยน้อยมากนะครับสวยกิ๊บครับตามวิดีโอเลยตัวนี้เป็นตัวจมูกครับเป็นดีเซลนะครับ ที่ปัดน้ำฝนอยู่ครบเลยรถไม่ได้จอดตากแดดตัวยางเนี่ยไม่มีเสียเลยนะครับ นี่ครับดูขอบยางครับ ตรงนี้ก็ดูดีนะครับสีดำนะครับ นะครับ รถ67เมษาครับ20เมษา67ภาษีไม่ขาดนะครับ สีสันรถสวยครับ สีสันรถสวยนะครับแถบนี้สีสันสวยหมดเลยรถดูดีมากเครื่อง 3,000 นะครับสีเดิมสีไม่เคยเคลียร์นะครับ ถัดมาในเรื่องของตัวยางรถครับตัวนี้นะครับเป็นยาง อะไรอะมิชลินนะครับ ดอกหนาๆแบบนี้เลย ยางมิชลินใช้งานอีกยาวนะครับดอกเต็มๆนะครับตัวนี้นะครับแม็กก็จะเป็นแม็กของตัวสูงแม็กตัวสมาร์ทเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เชสซีสวยไม่มีผุนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเชสซีสวยถัดมาด้านล่าง นะครับตัวนี้จะเป็นยางอะไหล่ก็ติดให้อยู่ครบเลยหรือยางเดิมโรงงาน นะครับ ยางเดิมโรงงานนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นล้อกระทะนะครับล้อกระทะ เฮ้ยเสือ ไอ้ เร็ว เร็ว นี่ฮะ ดูฮะโอ้โหช่วงล่าง สวยๆครับ นะครับช่วงล่างสวยๆครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มไหมครับที่ถ่ายให้ดูตรงนี้คือเห็นในเรื่องของตัวว่ามีคราบซึมหรือเปล่ามีคราบเยิ้มหรือเปล่านะครับ สีสวยฝาท้ายครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นตัว E Maxliner รถเพิ่งล้างเสร็จเลยครับ Maxliner ก็จะเป็นของ Toyota เดิมๆเลยจะเห็นโลโก้ Toyota นะครับแล้วก็ไม่มีการเจาะข้อไม่มีการบรรทุกหนักใดๆนะครับไม่มีการเสริมข้างก็คือรถกระบะเดิมๆบ้านๆเลยนะครับในเรื่องของความเดิมครับจะให้ดูเปรียบเทียบระหว่างซ้ายและฝั่งขวาตามเสาของตัวรถนะครับนี่คือองค์ประกอบความเดิมครับ ลูกค้าเห็นเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คเกิดจากแรงบีบอัดเข้าไปเป็นเหล็ก2แผ่นมาประกบหากันเขาใช้เครื่องหุ่นยนต์บีบเข้าไปปึ๊บปึ๊บทำให้มันแน่นเข้าหากันนะครับพวกนี้เสาคานเดิมหมดเลยแล้วก็ที่สำคัญครับตัว R ฝั่งทางขวาเห็นชัดเจน น็อตไม่มีขยับนะครับ ตัวนี้ครับ ตามแม็กไลเนอร์ทางขอบด้านในเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน อุ้ย มันหนักเลย ให้ดูครับมีแต่ฝุ่นครับแต่ไม่มีคราบสนิมนะครับ มีแต่ฝุ่นแต่ไม่มีคราบสนิมนะครับให้ดูตรงนี้คือลูกค้าเอาแผ่นยางรองด้วยนะครับเพราะว่าเวลาคาแคร์ล้างน้ำมันก็จะหยดลงตามขอบใช่ไหมครับ เขาก็ แทบไม่ค่อยได้เช็ดอ่ะเช็ดก็เช็ดเผินๆตอนนี้มันเลยมีสนิมแค่ตรงขอบสังเกตว่าลึกเข้าไปด้านในอีกจะไม่มีนะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ตรงนี้สวยเดิมเลยนะครับเม็ดอาร์เห็นชัดเจน นะครับ ตรงนี้เสาเดิมรถไม่เคยโดนชนตัว L เห็นชัดเจนน็อตไม่มีการขยับเลยนะครับน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับ นะครับ ในเรื่องของฝาท้ายนะครับปิดแน่นสนิทโอเคเลยนะครับ กิ๊บ นะครับ Prerunner ครับ สวยๆครับ เดี๋ยวมารับชมภายในกันดีกว่า5 นาทีแล้วนะครับ เปิดประตูมาครับตัวนี้กระจกก็จะเป็นของ Toyota นี่ครับก็จะเห็นเป็นบอกปี09นะครับหรือว่าปี52ก็กระจกเดิม ตอนออกรถเลยนะครับ นี่ครับแผงประตูสภาพสวยครับแผงประตูดูดีเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับได้กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างนะครับก็คือ ปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยพับเก็บไฟฟ้าแล้วก็ปรับเป็นแบบไฟฟ้าทุกอย่างการทำงานเป็นแบบไฟฟ้าครับในเรื่องของด้านนอกนะครับก็ประมาณนี้ครับอันนี้เปิดฝากระโปรงหน้ารถตรงนี้นะครับ กุญแจ ท่านก็จะได้เป็นรีโมทแบบนี้นะครับ เห็นนะครับชัดเจนครับ คอนโซลหน้า นี่ให้ดูเลขไมล์กันก่อนดีกว่าเลขไมล์ 74,000 โล 74,000 โลดูอย่างไรว่าไมล์แท้ครับผมอยากให้ดูสภาพโดยรวมที่ผมถ่ายตั้งแต่ต้นวิดีโอจนจบวิดีโอนะครับ ท่านเห็นโดยรวมนะครับคอนโซลหน้าไม่มีแตกนะครับรถใช้งานอายุหลักแสนโลขึ้นไป มือที่เราสัมผัสคราบเหงื่อ ดูครับตรงตามพวงมาลัยให้ดูพวงมาลัยก่อนพวงมาลัยจะมีคราบเหงื่อติดนะครับแต่นี่น้อยมากๆแทบไม่มีเห็นลายนะครับเป็น ลายตัวพวงมาลัยเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับ ตรงนี้เนี่ยการใช้งานน้อยมากนะครับเหงื่อเราที่จับตรงนี้นะครับเวลาเข้าโค้งเนี่ยตรงนี้จะมีคราบเหลืองๆแต่นี่ไม่มีสีเติมตัวเดียวกันนะครับไม่มีการแตกต่างกัน ที่สำคัญครับเรือนไมล์นะครับหน้าจอสวยสว่างไม่มีริ้วรอยการขูดขีดอย่างถัดไปเทปวิทยุต้องเปิดฟังแน่นอน เทปวิทยุเวลาเปิดฟังตรงนี้เนี่ยตัวหนังสือต้องลอกต้องมีการใช้งานแต่นี่ไม่มีเลยตรงที่ปรับแอร์เวลาปรับมันต้องมีสีลอกแล้วแหละแต่นี่ไม่มีเลย ตรงหัวเกียร์การจับ ตรงนี้จะเห็นคราบเหงื่อหน่อยแต่ก็ ยังคงสภาพสวยงามอยู่นะครับเห็นไหมครับตรงบอกการใช้งานมีริ้วรอยการขูดขีดไหมนี่คือการเช็คในเรื่องของเลขไมล์นะครับ เหมือนผมครับ เป็นชาวบ้านเหมือนคุณผู้ชม ดูรถไม่เป็นแต่ สายตาเราจะบอกเองนะครับ มุมมองทัศนวิสัยในการมอง เราจะตอบเองนะครับ เป็นส่วนบุคคลเลยความรู้สึกจะบอกทันทีนะครับว่ารถมันสวยรถมันดูง่ายนะครับก็ลองดูครับให้คำพูดของผมเพียงแค่ 20% กับสภาพตัวรถ อีก 80% ครับ ให้สภาพ 80% นี้เป็นการตัดสินใจคำพูดผมอย่าเชื่อ 100% ให้เชื่อแค่ 20% แล้วก็ฟังว่าเนื้องานที่ผมพูดเนี่ยพูดตามความเป็นจริงหรือเปล่านะครับ ใครติดตามมานานจะรู้จักกันดีเลยนะครับว่าผมรีวิวอะไรเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับสภาพรถสีสันสวยครับภายในดูดีตรงนี้นะครับ มีริ้วรอยการใช้งานตรงนี้นะครับแต่ก็โอเคครับโดยรวมดูโอเคเลยนะครับพลาสติกไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับสาย belt ก็จะเป็นสาย belt เดิมดูดิสวยมากครับแคปหลังรู้สึกจะไม่ค่อยได้นั่งนะครับเพราะว่าตรงพลาสติกเนี่ยมันมีคราบอะไรน้อยมากเลยนะครับนี่ครับรถปี09ครับนี่ครับปี09สาย belt เดิมครับ น็อตยึดแคปไม่มีขยับครับ ตัวท้ายนะครับตัวที่ ตัวพิงนะครับแคปหลังก็สวยดูโอเคครับตรงนี้สภาพดูโอเคครับ พรมของโตโยต้าครับ แผ่นรองให้ครบเรียบร้อยอันนี้ก็พรมของโตโยต้าอันนี้ก็จะมาติดรถเลย โตโยต้าหมดเลยครับตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลยนะครับ ในเรื่องของแม่แรงยางอะไหล่ผมยังไม่ดูเหมือนกันครับเดี๋ยวดูพร้อมกันดีกว่า <laughs> นี่ครับดูดิครับผมไม่ได้ดูดฝุ่นเลยนะเต็มเลยเนี่ย เป็นยังไงอ่ะ อ๋อนี่มีแม่แรง โอ้ดูโอเคครับ นี่ครับดูโอเคเลยแม่แรง เหมือนไม่ค่อยได้ใช้เลยเนี่ยโอ้โห ไม้70,000ก็อย่างนี้เลยครับ อ่ะอุปกรณ์สายสติกเกอร์เห็นไหมครับ เห็นสติกเกอร์นะครับ ให้ดูตรงนี้เห็นไหมครับนี่ ตรงสติกเกอร์ไม่ออกเลยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเปิดให้ดูดีกว่าผมอยากดูเหมือนกันเดี๋ยวไปดูแคปฝั่งนั้นด้วย ผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงของใหม่เนี่ยนะครับอันนี้คือมุมมองฝั่งทางคนขับเดี๋ยวไปดูมุมมองฝั่งทางผู้โดยสารฝั่งทางนั้นกันนะครับเดี๋ยวเบาะวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ดูว่าสภาพเนี่ยมันสวยเหมือนกันไหมสองฝั่งนี้ นะครับ นี่คือมุมมองภายนอกภายในครับ เดี๋ยวมาดูภายในฝั่งทางนี้ครับไล่ทีละอันกัน นะครับ นี่แผงประตูดูดีครับ แผงประตูดูดีเลย น็อตรับประกันว่าไม่มีขยับนะครับคอนโซลหน้าสวยดูดีดูเคสเอกสารโอ้โห ใบประกันภัยนั่นเนี่ย อันนี้เป็นใบประกันภัยนั่นครับผู้ชม อันนี้เป็นพรบเฉพาะภัย อ๋อทำไว้ หมดปี24เดือน4หมดเมษาครับก็ยังเหลืออยู่นี่ครับ บุ๊ก เล่มใหม่ แล้วบัตรด้วยบัตรเจ้าของรถยังอยู่ครบเลยซีดีตั้งแต่ออกโตโยต้าสมัยใหม่เนี่ยซีดีนะคุณผู้ชม Hilux Vigo ใหม่ smart cab ภาพยนตร์โฆษณาภาพยนตร์ผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีเพื่อขีดสุดแห่งความสะดวกสบาย บัตรก็ทิ้งไว้นี่แหละผมไม่เอาหรอก ให้คุณผู้ชมมันโอ้โหบัตรอันนี้บัตรใช้งานนะเนี่ย บัตรรับประกันคุณภาพ100,000 โลในระยะเวลาโอ้สมัยก่อนรับประกัน3 ปีเครื่อง vigo ก็พวกนี้ก็อยู่ครบครับ ก็จะไว้ให้อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้อ่านทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ บุ๊กก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วแต่ว่านี่คือบ่งบอกในเรื่องของรถสภาพมือเดียวป้ายแดงนะครับแล้วก็ใบประกันภัยลูกค้าก็จะติดไว้ให้ครบอย่างนี้เลยโอเคตอนนี้มาดูเรื่องของตัวเบาะครับเบาะสภาพสวยดูดีโอเคเลยใครอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแจ้งผมได้นะแต่วันนี้ผมน่าจะถ่ายรูปไม่ทันน่าจะเป็นพรุ่งนี้ถ่ายรูปได้เพราะว่า มันแสงไม่ได้แล้วครับ นะครับตอนนี้ถ่ายวิดีโอโอเคแต่รูปภาพน่าจะไม่ทันถ่ายตอนเช้ารูปภาพสวยกว่า นะครับวันนี้ก็ดูวิดีโอไปภาพชัดเจนแน่นอน ผมว่าผมเคยเปิดอยู่นะ นี่ ผมจะเป็นคนแรกที่ได้เปิดนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่เป็นคนแรกนะครับ รู้สึกได้มาลูกค้าจะยังไม่ได้เปิดเลยนะเนี่ย อ้าว ถ้าใหม่จริงอ่ะ ต้องมีพลาสติก อุ้ยนั่นไงครับ ไม่ได้ใช้เลย ของใหม่ทั้งนั้น พลาสติกยังไม่แกะ เอาเก็บไว้อย่างนี้แหละคุณผู้ชม นี่ครับผมไม่ถอดนะให้คุณผู้ชมไปถอดเอาแล้วกันนี่ครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ <laughs> นะครับ อันนี้ก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวผมไล่เก็บทีหลังเดี๋ยวไปถ่ายคลิปก่อนแล้วเสียเวลากันครับรถอยู่จังหวัดขอนแก่นอยู่ตำบลท่าพระอำเภอเมือง นะครับ สีเดิมบ้างสังเกตว่าเวลาถ่ายคลิปเขาจะเคาะกัน เขาที่เขาเคาะนี่ เพราะว่า ไปมือนะครับ ที่เขาเคาะสีรถกันเนี่ยเพราะว่าเขาเช็คในเรื่องของสี สีมีความหนามีความบางนี่ครับ นี่ครับถ้าเกิดโป๊มาหนาสีก็จะหนานี่ครับ ประมาณนี้ โอเค นี่ครับนี่ครับ ฟังเสียงนะครับ สีมันโปร่งสีไม่อึมครึมถ้าสีอึมครึมมันเคาะแล้ว นี่ สีอึมครึมคือเขาโป๊ะมาหนาอย่างตรงนี้มีลักยิ้มเยอะเขาก็จะโป๊ะมาตรงที่มีลักยิ้มเวลาเคาะมันก็จะดูหนาแต่เสียงนี่ เสียงเดิมบางเสียงมันโปร่งนี่คือเสียงสีเดิมนะครับจับแล้วมันไม่สาก แล้วเม็ดอาร์คตะเข็บต้องเห็นนี่คือองค์ประกอบความเดิมตัวรถครับที่ผมจะรีวิวให้ดูทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเดี๋ยวมารับชมภายในห้องเครื่องว่าห้องเครื่องเนี่ยมันสดใสขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเปิด กระจกไฟฟ้าไว้ นะครับเอาลงออโต้นะครับฝั่งคนขับนี่คือข้อดี เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันอุ้ยใหม่มากโตโยต้า <laughs> ไปถ่ายรถเขาไม่ได้นะฮะ ใหม่จริงคุณผู้ชมเมื่อกี้เงากริบเลยนี่ฮะ นี่ครับ เครื่องก็ยังไม่ล้างนะครับ อุ้ย ใหม่มากอะไรพวกนี้อยู่ครบเลย นะครับ ไม่ซึมไม่เยิ้ม ไม่ซึมไม่เยิ้ม นะครับใหม่กิฟดูด้านหน้านี่ครับ นะครับดูปั๊มน้ำนะครับ ไม่ซึมไม่เยิ้มซีลประเก็นไม่มีเลย นะครับ รถสวยมาก อุ้ย มี ABS ให้ ดูน้ำมันดูน้ำมันโอ้โหน้ำมันใสๆนี่คือน้ำมันหมุนเวียนตลอดถ้าน้ำมันไม่หมุนเวียนเหมือนน้ำในบ่อเหมือนน้ำอยู่ในบ่อเห็นไหมคุณผู้ชม เปรียบเปยตามความเป็นจริงเลยนะครับ ไม่มีการเอ่ยมาแบบมั่วๆเห็นหนองน้ำนะครับอยู่นานไม่มีการหมุนเวียนไม่เหมือนน้ำตกน้ำตกมันใสเพราะมันมีการไหลตลอด มีการผ่านการใช้งานตลอดแต่ น้ำที่อยู่ในสระน้ำมันจะเริ่มเน่าๆไปเรื่อยๆเพราะว่าอายุการใช้งานมันยาวไม่ได้ผ่านการใช้งานไม่มีการหมุนเวียนนะครับนี่คือความเป็นจริงของธรรมชาติพูดตามหลักการเลยไม่มีการปรุงแต่งขึ้นมานะครับ นี่คือสภาพครับ ตอนนี้เรื่องเครื่องดูเสร็จ นี่หมายเลขคานหน้า ดูหม้อน้ำใหม่ๆอย่างนี้เลย ตัว R เห็นชัดเจน พวกนี้ตะเข็บเดิมน็อตไม่มีขยับนะครับน็อตยึดฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ ฝาครอบเครื่องอะไรติดให้ครบเลย ตัว L เห็นชัดเจน เพจตัวนี้ปี 09 เครื่อง 3,000 สติกเกอร์มอก พวกนี้ซุ้มบล็อกเดิมหมดเลยนะครับนี่ไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับพวกนี้เดิมหมดเลยนะครับฝากระโปรงแผงกันความร้อนสติกเกอร์เครื่องปรับอากาศนะครับตามขอบตะเข็บพวกนี้เดิมหมดน็อตยึดฝากระโปรงไม่มีขยับเลยน็อตเดิมจากโรงงานครับแล้วก็น็อตยึดฐานหลักของฝากระโปรงก็เห็นชัดเจนไม่มีขยับนะครับ ดูสะอาดสะอ้านรถผ่านการใช้งานดูยังไงครับว่ารถใช้งานหนักไม่หนัก หนึ่งครับ เครื่องถ้าเกิดความร้อนขึ้นมาระเหยขึ้นมาแผงกันความร้อนมันต้องสึกไวใช่ไหมครับแผงกันความร้อนสึกไว1 2ตรงนี้ก็เหมือนกันเมื่อเกิดความร้อนดันเข้าไปตรงนี้จะถูกหนูกัดหรือว่าดุซ้ออะไรต่างๆก็ตามสภาพแต่นี่คือสภาพสดมากแล้วเครื่องไม่มีผ่านการล้างน้ำยาเลยคือเครื่องผ่านการเช็ดแล้วก็ดูแลตลอดนะครับนี่คือเครื่องด้วยความสดถ้าท่านใดใช้รถมือเดียวแล้วก็อย่างนี้นะรบกวนฝากคอมเมนต์หน่อยว่าเหมือนกันหรือเปล่านี่คือองค์ประกอบความเดิมของตัวรถครับที่ผมจะให้ดูในวันนี้นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องแล้วก็ พามาลองขับนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวจบคลิปวิดีโอกันเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวัง นะครับ เข้าเกียร์ว่างยัง เออว่างแล้ว สตาร์ททีเดียวติดครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ เครื่องดีเกียร์ดี คอมแอร์ทำงานปกติครับ Very good นี่ อันนี้เม็ดอาร์ค เห็นชัดเจนครับ โอเค โอเคปิดทุกอย่างเรียบร้อยเดี๋ยวมาลองขับกันเดี๋ยวนี้ นะคนเขาขับไปทางนั้นผมขับสวนครับ ไมล์74,000โลมาลองขับกัน ขับดีมากครับ ขับโอเคครับ ผมปรับบอกกัน มันไม่ถนัดโอเค นี่คือมุมมองครับขับทุกอย่างโอเคเกียร์2ครับ เกียร์3ขี่ไป ไม่เหยียบเบรกนะ นี่ อย่าไปถือโทรศัพท์แล้วก็เล่นกันนะครับอันนี้คือทำมา2 ปีแล้วนะฮะ <laughs> นี่ครับ เกียร์3ครับทางครับ ทางครับ ไปครับ ไปครับเบรกครับเบรกโค้งหน่อยครับอ่าฮะ หักขวาสุดครับ อันไหนเป็นไหน พ่อแม่พี่น้องครับ คันนี้ บ่ผิดหวังครับอยู่ขอนแก่นครับรถครับ ราคาค่าตัวผมเดี๋ยวขึ้นไว้ให้หน้าจอนะครับลืมบอกราคาครับเป็นอีกแล้วนะฮะเดี๋ยวผมตัดต่ออยู่แล้วไม่เป็นไรราคาคันนี้อยู่ที่ 269,000 บาท vigo ปี 09 แคปเปิดได้แล้ว 269,000 บาทนะครับ นี่สวยๆคันนี้ไมล์70,000 โลเครื่อง 3,000 คนดอยเนี่ยหากันเยอะแน่นะครับพี่ๆครับ วันนี้ผมมีรถเข้ามาแล้วนะครับ ไมล์70,000ครับ รถคันนี้เหมาะกับใครครับ เหมาะคนที่ขับทางไกลต่างจังหวัด เพราะว่าเวลาไหลปลายแล้วเครื่องยนต์ทำงานได้สบาย เครื่อง 3,000 จะกินน้ำมันเฉพาะตอนออกตัวเพราะว่ารถมันใหญ่ใช้กับพละกำลังเยอะแต่เครื่อง 2,500 เนี่ยขับในเมืองคุ้มแต่ขับต่างจังหวัดไม่สู้ 3,000 ใช้งานให้ถูกประเภทรับรองว่าท่านซื้อไปใช้ชีวิตสบายแน่นอนนะครับก็เป็นประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครรับชมคลิปนี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์เป็นแรงใจให้ด้วยถ้าเกิดสนใจคันนี้โทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอได้หมดได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นี่บีบแตรนะครับให้ยินเสียงชัดเจนโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับ